ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังที่รักในพระคริสต์เจ้า หวังว่าพี่น้องยังอยู่ กับพ่อนะครับในการที่จะ ใช้เวลาน้อยนิด แต่ละช่วงแต่ละวัน เพื่อเราจะได้ทำจิตใจของเราให้งดงามขึ้นนะครับ วันนี้บทอ่านบทแรกก็ต่อจากเมื่อวานนี้แล้วก็ เมื่อกษัตริย์ดาวิดทรงตระหนักว่าใกล้จะสิ้นพระชนม์ จึงเรียกลูกชายก็คือซาโลมอนเนี่ย สั่งว่าพ่อกำลังจะตายในไม่ช้าลูกจงเข้มแข็งอย่างลูกผู้ชายเถิดจงปฏิบัติตามพระบัญชาขององค์พระผู้เป็นเจ้า จงเดินตามหนทางของพระองค์ปฏิบัติตามข้อกำหนดบทบัญญัติ และอะไรต่อมีอะไร วันนี้เราเห็นกษัตริย์ดาวิดนอน แล้วก็ลูกชายที่จะมาเป็นกษัตริย์แทนนี่ก็คือซาโลมอนเนี่ยก็คลานเข้ามา และเราก็เห็นบิดาก็ลูบหัวลูกชาย แล้วก็สิ่งที่จะ ฝากไว้ไม่ใช่อาณาจักรไม่ใช่ความร่ำรวยอะไรต่างๆทั้งนั้น แต่ฝาก ลูกชายเนี่ย ให้ได้เห็นน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้านั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้น พี่น้องครับ หลายครั้งหลายคราวในเวลาที่เรา เป็นพยาน นั่งอยู่กับคนที่กำลังจากโลกนี้ไปเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเขาดำรงชีวิตในศีลในพร เขาจะมีความสงบ แล้วก็จะสอนลูกสอนหลานลูกเอ้ยอย่าทิ้งพระนะรู้จักไปวัดไปวานะไอ้ลูกคนนี้เป็นอย่างนี้อย่างนั้นเออลูกแต่งงานยังไม่เรียบร้อยทำให้เรียบร้อยนะลูกนะ ก็ให้รักกันเนี่ย เป็น ถ้อยคำ ที่ กลั่นกรองจากใจของพ่อนั่นเอง หลายครั้งคนที่มีชีวิตจิตเนี่ยเขาจะไม่พูดถึงเรื่อง เรื่องวัตถุเลยก็จะไม่บอกว่าเนี่ยบ้านหลังนี้มันใหญ่นะลูกนะแล้วก็จะขายไม่ขายยังไงไม่ใช่ แต่จะพูดว่าลูกนั้นน่ะ อย่าทิ้งพระเจ้าเด็ดขาด วัดวาให้เข้า แล้วก็ ให้ทำหน้าที่ของตนเองต่อหน้าพระเจ้าด้วยใจสุภาพถ่อมตน ได้พบกับผู้ชายคนหนึ่ง อายุตอนนี้ประมาณเจ็ดสิบกว่าแล้ว ทุกครั้งที่พูดถึงเรื่องลูกของเขาเนี่ยเขาร้องไห้ บอกทำไมต้องร้องไห้ บอกผมเนี่ย เสียดายเหลือเกินที่ตอนที่ผมยังทำมาหากินได้ และทำได้ดีด้วยก็คือไปตลาดนัด ผมวิ่งจากอีสานไปถึงเชียงใหม่ถึงไปถึงโน่นต่อโน่นได้เงินเยอะพ่อเราจนสามารถที่จะเลี้ยงลูกได้สบายสบาย แล้วทำไมต้องร้องไห้ตอนนี้ล่ะ ผมร้องไห้เพราะว่า ผมมีลูกสิบคน แต่มีคนเดียวที่เข้าวัดพ่อ เพราะต้องภาวนาให้ผมเป็นพิเศษ และดูก็เป็นความจริงเพราะว่ามัวแต่หาเงินวิ่งตามเงินอยู่ และในที่สุดลูกก็ไม่ได้เข้าวัด ไม่ได้เข้าวัดนานๆเข้า ตอนนี้บอกให้เข้าเข้าเนี่ย มันก็รับไม่ได้ เนี่ยพี่น้องดูให้ดี สิ่งที่จะช่วยลูกนั้นไม่ใช่เงิน ไม่ใช่สิ่งของ แต่จะเป็นความเชื่อ ที่ผู้ชายคนนี้เขาบอก ถ้าผมจนที่สุด แต่ถ้ามีลูกทุกคนเข้าวัดเนี่ย ผมจะมีความสุขที่สุด แต่ตอนนี้มันสายเกินไปซะแล้ว เราต้องภาวนาให้กันและกัน เพื่อครอบครัวที่เขาทิ้งวัดทิ้งวาเนี่ย จะได้รู้สำนึกด้วยนะครับ ส่วนในพระวรสารวันนี้พระองค์ส่งพระสาวกสิบสององค์ออกไป และพวกเขาไปเพื่อเทศนาสั่งสอน และพระองค์ก็บอกว่าจะต้องมีใจ ยากจนมากๆเลย ไม่ให้เอาอะไรไปด้วย นอกจากไม้เท้าคือไม้เท้านี่สำหรับกันไม่ให้ล้มนะครับ ไม่ให้มีอาหาร ไม่ให้มีย่าม ไม่ให้มีเศษเงินใส่ไถ่ ให้สวมรองเท้าได้ ก็เพราะว่าสมัยก่อนถ้าไม่สวมรองเท้าเนี่ย การเดินตามฝุ่นมันจะลำบากนะครับ แต่ไม่ให้เอาเสื้อสำรองไปด้วย พระองค์ตรัสว่าถ้าท่านเข้าบ้านใดจงพักอยู่ที่นั่นจนกว่าจะออกเดินทางต่อไป และสิ่งที่พระองค์ให้ก็คือให้ขับไล่ปีศาจ ให้เจิมน้ำมันผู้เจ็บป่วย และรักษาเขาให้หายจากโรค อันนี้ก็คือ พระองค์เป็นคนส่งพลังไปกับเขาเหล่านั้น พี่น้องครับ แต่ละคน พี่น้องอย่าลืมว่า นอกจากเราไปวัดไปวา ทำหน้าที่เป็นคริสตชนแล้วเนี่ย พี่น้องเองจะต้องเป็นแสงสว่างให้คนอื่น พี่น้องไม่ได้ถูกส่งออกไปแบบอัครสาวก แต่พี่น้องสามารถที่จะช่วยให้คนอื่นนั้น ได้มีโอกาสรู้จักพระเจ้ามากขึ้น เคยในประเทศนิวกินีนั้นก็มีเรื่องเล่าว่า มีชายแก่คนหนึ่ง ที่กลับใจเป็นคริสตชน แล้วก็ เขา มีใจร้อนรนมาก ไปโรงพยาบาลเขาจะอ่านพระวรสารให้คนไข้ ที่มารับการรักษาเนี่ยทุกวัน อ่านจนถึงเที่ยงแล้วก็กลับบ้านตอนบ่ายก็ไปทำงาน วันหนึ่ง เขาอ่านไม่ค่อยออกก็เลยไปหาหมอ หมอก็เลยบอกว่าคุณตากำลังจะบอด แล้วให้มาหาหมออีกนะปรากฏว่าไม่มาเป็นอาทิตย์เลย จนถึงวันหนึ่ง เขากลับมาหาหมอ แล้วบอกคุณหมอครับ ผมขอโทษด้วยที่ไม่ได้มาตามนัด แต่ที่ผมไปเนี่ย ผมไปอยู่บนดอย แล้วท่องพระคัมภีร์ เพื่อจะได้ไปประกาศอ่านพระคัมภีร์ให้คนไข้ที่มาโรงพยาบาลได้ยินเหมือนเดิมแม้ตาของผมจะมองไม่เห็นแล้วบัดนี้ผมก็ท่องพระคัมภีร์ได้หลายตอนแล้วครับ คุณหมอครับ ผมมีความสุขใจ ที่ทางโรงพยาบาลให้ผม มาทำงาน ในจุดนี้คือมาอ่านพระคัมภีร์ให้คนป่วยฟังและผมก็จะไปอ่านต่อไปทั้งๆที่ผมตาบอดแล้วนะครับ โอ้ ดูใจเขาแล้วเนี่ยพี่น้อง พี่น้องสะดุดไหม ที่คนคนหนึ่งนั้นเขาทุ่มเทจนขนาดที่ว่า ตาบอดก็ยังไม่เลิกที่จะประกาศ อ่านพระวาจาของพระเป็นเจ้าให้คนอื่นฟัง ในเมื่อตัวเองอ่านไม่ได้ก็ไปท่องมาเพื่อให้คนอื่นได้ยินทั้งหมด ถ้ามีอย่างนี้บ้างในมิสซังของเราพี่น้อง เพราะก็คิดว่าหลายๆคนก็จะมีโอกาส ได้สัมผัสกับพระเยซูเจ้า แล้วก็มีความสุขเหมือนกับพวกเรา เพราะเวลาถามพวกเราว่ามีความสุขไหมมี แล้วคนอื่นยังไม่รู้จักพระเยซูเจ้านั้นน่ะเราก็น่าจะให้เขามีความสุขด้วย ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทำสุดความสามารถไม่วิธีการใดก็วิธีหนึ่ง ที่จะช่วยให้คนอื่นได้รู้จักพระเยซูเจ้านะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์